โรงเรียนบ้านน้ำมวบ ตั้งอยู่เลขที่ 158 หมู่ 8 ตำบลน้ำมวบ อำเภอเวียงสา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1 เป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูง ทุรกันดารห่างไกล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 6 หมู่บ้าน ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 200 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน ภายใต้การบริหารจัดการของนางสาวปริยนุช วงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำมวบ โรงเรียนบ้านน้ำมวบ ตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด คุณธรรม ของเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ นอกจากนี้การศึกษายังเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพ การสร้างรายได้ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน และการพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด โรงเรียนจึงส่งเสริมให้นักเรียนได้มีอาชีพระหว่างเรียน เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ด้านอาชีพ ติดตัวไปเมื่อจบการศึกษา และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ซึ่งเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 โรงเรียนบ้านน้ำมวบ ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้ เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดน่าน มาอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเพาะเลี้ยงกบนา ณ โรงเรียนบ้านน้ำมวบ เพื่อส่งเสริมอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงกบนา วิธีการใช้ฮอร์โมนเร่งการตกไข่ในกบ การผสมพันธุ์กบ เทคนิควิธีการเลี้ยง การให้อาหาร ตลอดจนสร้างโรงเรือนเลี้ยงกบที่เป็นระบบครบวงจร หลังเสร็จสิ้นการอบรม ทางศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้ เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดน่าน ได้มอบลูกกบและอาหารกบ เพื่อสนับสนุนให้ทางโรงเรียนนำไปเพาะเลี้ยง และมีการติดตามให้ความช่วยเหลือ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น นักเรียนและคณะครูได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบนาที่ถูกต้อง ได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง สามารถนำไปสร้างเสริมอาชีพ เพิ่มรายได้ให้แก่ตนเอง และครอบครัวได้อย่างยั่งยืน